สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับคุณครูโอ๊ตนะครับ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า วันนี้คุณครูจะมา สรุปอธิบายในเรื่องของแรงในชีวิตประจำวันนะครับ ซึ่งในเรื่องของแรงในชีวิตประจำวันนั้นจะอยู่ในหน่วยที่สี่นะครับของหนังสือเรียน ซึ่งนักเรียนสามารถเปิดศึกษาได้นะครับ ในเรื่องของหน่วยนี้นั้นจะแบ่งเป็นสองหัวข้อหลักๆนะครับ ก็คือเรื่องของแรงลัพธ์กับเรื่องของแรงเสียดทาน ในวันนี้คุณครูจะอธิบายในเรื่องของแรงลัพธ์นะครับ ซึ่งนักเรียนสามารถ ศึกษาเพิ่มเติมได้ในหนังสือเรียนหน้าที่ เจ็ดสิบสี่ ถึงหน้าที่ เจ็ดสิบเก้า นะครับ ก็เป็นเรื่องของแรงลัพธ์นักเรียนสามารถ อ่านเพิ่มเติมได้นะครับ ทีนี้ คุณครูจะขออธิบายเกี่ยวกับนิยามของแรงลัพธ์ก่อนนะครับ แรงลัพธ์นั้น นะครับ มีนิยามว่า เป็นผลรวมของแรงที่กระทำต่อวัตถุนะครับ เป็นผลรวมของแรงที่กระทำต่อวัตถุ มีหลักการพิจารณาผลรวมของแรงที่กระทำของวัตต่อวัตถุเนี่ยอยู่สามข้อนะครับ ก็คือสามข้อข้างล่างนี้ นะ นักเรียนต้องทำความเข้าใจและต้อง ต้องจำให้ได้ เพราะว่าสามข้อนี้จะใช้พิจารณาหาแรงลัพธ์นะครับ ว่า แรงลัพธ์จะมีค่าเท่าไหร่ต้องใช้เกณฑ์สามข้อนี้ไปพิจารณานะครับ ข้อแรกนะครับก็คือ เมื่อแรงทั้งสองอยู่ในทิศทางเดียวกัน แรงลัพธ์จะมีขนาดเท่ากับผลรวม ให้ทำความเข้าใจง่ายๆว่า ถ้าเกิดว่า นักเรียนเห็นลูกศรของแรงเนี่ยมันไปทางเดียวกันทั้งสองอันหรือจะกี่แรงไม่รู้อะถ้ามันหันไปทางเดียวกันเนี่ยให้นักเรียนนำมาบวกกันนะครับนำมาบวกกัน แรงลัพธ์เนี่ยมันจะเท่ากับผลรวมก็คือผลบวกทั้งหมดอะ ของ ของของแรงนะครับ ซึ่ง สังเกตได้จาก รูปที่สองนี้นะครับ ซึ่งนักเรียนจะเห็นได้ว่ามีแรงอยู่สองแรงนะครับ ไปในทางเดียวกันนั่นก็คือสิบนิวตันกับสิบนิวตัน ทำให้ แรงลัพธ์ที่ได้นะครับ ก็คือเอาผลรวมก็คือสิบบวกสิบก็คือผลรวมสิบบวกสิบก็ได้ยี่สิบ แรงลัพธ์ที่ได้ ในข้อที่สองนี้นะครับ ในรูปที่สองนี้เนี่ยก็เท่ากับยี่สิบนิวตัน นะ ในข้อพิจารณาข้อที่สองนะครับเขาบอกว่าเมื่อแรงทั้งสองอยู่ในทิศทางตรงข้ามกัน แรงลัพธ์จะมีขนาดเท่ากับผลต่าง อันนี้ให้เข้าใจง่ายๆว่าถ้านักเรียนสังเกตเห็นว่าลูกศรเนี่ย มันไป ทิศตรงข้ามกันเนี่ย ให้นักเรียนเอามาลบนะครับเอามาลบเพราะว่าเขาบอกว่า แรงลัพธ์เนี่ยจะมีขนาดเท่ากับผลต่างผลต่างนะครับก็คือมาลบนั่นก็คือรูปที่สามนะครับ รูปที่สาม นักเรียนจะเห็นได้ว่า ทางซ้ายเนี่ย ไปสิบนิวตันทางขวาเนี่ย ไปแปดนิวตันนะครับเราเอามาลบกันเหลือ สองนิวตันไปทางไหน ไปทางซ้ายนะครับแสดงว่าเพราะว่าทางซ้ายเนี่ย มันเยอะกว่ามันมีสิบนิวตันทางขวามีแค่แปดนิวตัน ทำให้ แรงลัพธ์นั้นพุ่งไปทางซ้ายกี่นิวตันครับ สองนิวตันนะครับเพราะว่า แรงลัพธ์จะมีขนาดเท่ากับผลต่างนะครับก็คือเรามาลบกันก็ได้ผลต่างแล้วก็กับสองนิวตัน อันนี้คือข้อพิจารณาข้อที่สองนะครับถ้ามันไปคนละทางกันก็คือเอามาลบนะครับ ข้อที่สาม ข้อพิจารณาข้อที่สาม สำหรับวัตถุที่อยู่นิ่ง แรงลัพธ์ที่กระทำต่อวัตถุมีค่าเป็นศูนย์ วัตถุที่อยู่นิ่งเนี่ยบางทีเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มีแรงไปกระทำนะครับแต่ที่มันหยุดนิ่งเพราะว่าแรงลัพธ์มันเนี่ย แรงลัพธ์ที่ได้เนี่ยมีค่าเท่ากับศูนย์ก็คือพอเป็นศูนย์ปุ๊บอะไรก็จะเคลื่อนที่ไม่ได้ นะครับดังรูปเนี่ยเห็นไหมว่ามีแรงไปทางซ้ายสิบนิวตันแรงทางขวาสิบนิวตัน พอเอามาลบกันแล้วมันก็เท่ากับศูนย์นะครับจึงเป็นไปตามข้อพิจารณาข้อที่สามว่า สำหรับวัตถุที่อยู่นิ่งนะครับ แรงลัพธ์ที่กระทำต่อวัตถุ มีค่าเป็นศูนย์นะครับอันนี้คือ ให้นักเรียนพิจารณาจากสามข้อนี้ในเรื่องการคำนวณหาแรงลัพธ์อันนี้จะไม่ยากนะครับก็เข้าใจง่ายๆสรุปง่ายเลยก็คือว่าถ้ามันไปทางเดียวกันเอามาบวก ถ้ามันไปคนละทาง เอามาลบ แต่ถ้ามันลบ แล้วได้ศูนย์ แสดงว่าแรงลัพธ์ก็เท่ากับศูนย์ แค่นี้ง่ายๆนะครับ จากสไลด์เมื่อกี้นะครับคุณครูก็จะ อธิบายในเรื่องของแรงลัพธ์ให้ละเอียดมากขึ้นนะครับในเรื่องของแรงลัพธ์เนี่ยยังมี รายละเอียดเล็กน้อยที่นักเรียนจะต้องเข้าใจมากขึ้นนะครับก็คือ แรงลัพธ์เนี่ยนะครับ เมื่อกี้ที่คุณครูพูดไปแล้วนะครับ มันก็คือผลรวมของแรงที่กระทำต่อวัตถุตั้งแต่สองแรงขึ้นไปนะครับ ตั้งแต่สองแรงขึ้นไปนะครับ มีหน่วยเป็นนิวตันนะครับ นิวตันนี้ นะครับ นักเรียนอาจจะ ยังไม่คุ้นเพราะว่านักเรียนเพิ่งจะเคยได้ยินนะครับ คุณครูจะขออธิบายนะครับ นิวตันนี้เป็นชื่อมาจาก นักวิทยาศาสตร์ท่านหนึ่งนะครับ ชื่อว่าเซอร์ไอแซคนิวตันนะครับ ท่านเป็นผู้ค้นพบถึง กฎแห่งแรงโน้มถ่วงนะครับ และ ได้อธิบายถึงกฎ แห่งการเคลื่อนที่สามข้อสำคัญของนิวตันนะครับ เราจึงยกย่องท่านโดยเอา ชื่อท่านนั้นนะครับ มาใส่เป็นหน่วยหน่วยของแรงนะครับ ก็เลยเรียกว่าอะไรที่มีหน่วยเป็นแรงจะเรียกว่าเป็นนิวตันนะครับ อันต่อมาก็คือในการกำหนดทิศแรงนะครับ เราจะใช้ลูกศร ลูกศรชี้ชี้บอกทิศทางแรงนะครับ ว่าแรงนั้นมีทิศไปทางซ้ายหรือมีทิศไปทางขวานะครับ เราจะสังเกตจากลูกศร แล้วอันต่อมาก็คือความยาวของลูกศรนะครับ ความยาวของลูกศรเนี่ยเขาจะแทนขนาดของแรงนะครับจะแทนขนาดของแรง อย่างเช่นตามรูปเนี่ยนะครับ ทางซ้ายเนี่ยจะมีสองแรงห้าแรงสามแรง นักเรียนจะเห็นได้ว่าลูกศรมันจะไม่เท่ากัน ความยาวลูกศรเนี่ยจะไม่เท่ากัน แต่ทิศทางเนี่ยไปทางเดียวกัน นั่นก็คือทาง ทางขวานะครับ ไปทางขวา นะ การหาขนาดของแรงลัพธ์นะครับ ต้องพิจารณาจากขนาดและทิศทางนะครับ ก็เป็นไปตามกฎสามข้อที่คุณครูบอกไว้ตั้งแต่แรกเมื่อกี้นะครับว่า ถ้าเกิดว่า แรงไปทิศทางเดียวกัน เอามาบวก แต่ถ้ามันไปซ้ายด้วยขวาด้วยก็เอามา เอามาลบกันนะครับ ข้อนี้นักเรียนก็ ลอง เอาแรงฝั่งซ้ายบวกกัน แล้วก็เอาแรงฝั่งขวาบวกกัน แล้วก็เอามา หักล้างกันก็คือมาลบกัน แล้วก็จะได้ แรงลัพธ์ออกมานะครับ ซึ่ง คุณครูจะ อธิบายและให้นักเรียนช่วยกันคิดไปพร้อมๆกันนะครับ ฝั่งซ้ายมีสองนิวตัน มีห้านิวตัน มีสามนิวตัน เอามาบวกกันได้ทั้งหมด สิบนิวตันนะครับ อันทางขวา มีแรงหนึ่งนิวตันกับแรงสี่นิวตัน เอามาบวกกันได้ห้านิวตัน สิบนิวตันกับห้านิวตัน เอามาลบกันเพราะว่าทิศทางของแรงมันทำไมครับ มันไปคนละทางกันนะครับ เอามาลบกัน หักล้างกันแล้วมันจะเหลือแค่ ห้า นิวตัน ห้า นิวตัน ทีนี้เราต้องบอกอีกว่า ห้า นิวตันนั้นไปทางซ้ายหรือไปทางขวานะครับ ปรากฏว่า ห้า นิวตันฝั่งไหนเยอะกว่ากัน ฝั่งซ้ายเยอะกว่า เพราะฝั่งซ้ายนี้มี สิบ นิวตัน ฝั่งขวานี่แค่ ห้า นิวตันเอง แสดงว่าฝั่งทางซ้ายเนี่ยยังมีแรงเหลือใช่ไหมครับ อ่า มันก็จะพุ่งไปทางไหน ไปทางขวานะ เพราะว่าทิศทางเนี่ยมันชี้ไปทางขวา กี่นิวตัน ห้า นิวตันนะครับ อ่า นี่มันมีเฉลยอยู่ด้านล่างแล้วนะครับ ก็นักเรียนทำความเข้าใจนะครับ มันไม่ใช่เรื่องที่จะเข้าใจยากนะครับ แต่นักเรียนต้องใช้ความเข้าใจนิดนึงนะครับ ก็ถ้ายังไม่เข้าใจก็ลองรีเพย์กลับไปดูต้นคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า จากสไลด์นี้นะครับ คุณครูก็มีตัวอย่างเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับการหาแรงลัพธ์นะครับ หาแรงลัพธ์ ซึ่งอันนี้เขาจะวาดเป็นรูปให้เราเห็นเลยนะครับ ว่ามีเป็นรถนะ มีอยู่สองข้อเห็นไหม ข้อหนึ่งกับข้อสอง ข้อแรกเนี่ย นักเรียนจะเห็นได้ว่าลูกศรเนี่ย มันมีทิศทางไปทางเดียวกันทั้งสองอันเลยนะครับ นั่นก็คืออันบนเนี่ยขนาดใหญ่เนี่ยลูกศรที่มีขนาดยาวกว่าเนี่ยมีขนาด หกสิบ นิวตันไปทางขวา อันล่างเนี่ยมีขนาด สามสิบ นิวตันไปทางขวา นักเรียนพิจารณาแล้วหาแรงลัพธ์เนี่ยข้อนี้ต้องเอามาทำอะไรครับ อ่า เอาทั้งสองแรงนั้นมาบวกกันนะครับ ก็จะได้ ก็จะได้ เก้าสิบ นิวตันนะครับ หกสิบ บวก สามสิบ ได้ เก้าสิบ นิวตัน แล้วทิศทางของแรงไปทางไหนครับ ไปทางขวานะครับ เนี่ยเห็นไหม to the right นะครับ to the right ไปทางขวา เก้าสิบ นิวตัน ไปทางขวานะครับ อันนี้ข้อสอง อ่า นักเรียนมาดูข้อสอง นักเรียนจะเห็นได้ว่าทางซ้ายเนี่ยไป สิบ นิวตัน ทางขวาเนี่ยมีขนาดใหญ่กว่าไป สามสิบ นิวตัน ข้อนี้นักเรียนต้องเอาการหาแรงลัพธ์เนี่ยนักเรียนต้องเอามาทำอะไรครับ เอามาลบกันใช่ไหมครับ ซึ่ง สิบ ลบกับ สามสิบ เหลือเท่าไหร่ครับ ผลต่างของแรงก็คือแรงลัพธ์จะเหลือ ยี่สิบ นิวตัน ไปทางไหน ไปทางขวานะครับ to the right นะครับ เพราะว่าทางขวานั้นออกแรงมากกว่านะครับ เพราะออกแรงถึง สามสิบ นิวตัน ส่วนทางซ้ายเนี่ยออกแรงแค่ สิบ นิวตัน ทิศทางของแรงจึงไปทางขวานะครับ นี่ก็เป็นเรื่องในการพิจารณาแรงนะครับ ซึ่งมันไม่ยากนะครับ ไม่ยาก นักเรียนสามารถทำความเข้าใจได้ เป็นการบวกลบเลขนะครับ แต่ถ้านักเรียนคนไหนที่ยังบวกลบเลขไม่คล่องเนี่ย ก็จะเป็นปัญหานะครับ จะเป็นปัญหา ในคลิปนี้คุณครูก็ขอ อ่าให้นักเรียนเปิดหนังสือไปหน้าที่ แปดสิบ นะครับ หน้าที่ แปดสิบ คุณครูนั้นอยากจะอาลองดูว่านักเรียนนั้นจะ สามารถทำได้หรือไม่นะครับ ว่านักเรียนจะมีความเข้าใจในเนื้อหาที่คุณครูได้อธิบายนะหรือเปล่านะครับ มันจะมี หน้า แปดสิบ นะครับ มีอยู่สองข้อนะครับ สองข้อใหญ่ แต่ข้อหนึ่งนะครับ มันจะมีอยู่สองข้อย่อยนะครับ ให้นักเรียนนะครับ ลอกโจทย์นะครับ แต่ไม่ต้องวาดภาพนะครับ ไม่ต้องวาดภาพ ลอกโจทย์แล้วก็ตอบนะครับ ทั้งสองข้อนะครับ ทั้งข้อหนึ่งใหญ่กับข้อสองใหญ่นะครับ ส่วนข้อหนึ่งย่อยเนี่ย นักเรียนก็ก็ข้อสองย่อยเนี่ยนักเรียนก็ลอกโจทย์แล้วก็ตอบมานะครับ คุณครูจะดูว่า นักเรียนนั้นมีความเข้าใจในเนื้อหาที่ได้อธิบาย หรือไม่นะครับ โอเค ก็ขอให้นักเรียนนะครับทำงานส่ง ให้แล้วเสร็จนะครับ ทุกๆงานที่ค้างไว้นะครับ ระหวังว่านักเรียนจะอยู่รอดปลอดภัยนะครับ สุขภาพแข็งแรง ฮะอยู่ปลอดภัยจากโควิดนะครับ ก็รักษาตัวเองด้วยนะครับ ไปสถานที่ที่มีคน หมู่มากก็กลับมาก็อาบน้ำอาบท่าก่อนนะครับ เปลี่ยนเสื้อผ้าให้เรียบร้อย นะ ก่อนที่จะมาสัมผัสกับวัตถุที่อยู่ในบ้านนะครับ ที่นอนหมอนมุ้งหรือว่าตักข้าวกินข้าวอะไรนะครับ ก็ไปข้างนอกมาก็อาบน้ำอาบท่าให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เป็นการป้องกันตัวเราเองด้วย แล้วก็ป้องกันคนในครอบครัวเราด้วยนะก็ขอให้นักเรียนโชคดีทุกคนนะครับ